สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พวกเรา
สเตลแบ็คครับผม
เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดถึงวันพีซตอนล่าสุดนะครับ ก็คือตอนที่
หนึ่งพัน
ยี่สิบสี่ นะครับผม
ครับผม
ตอนนี้คือมันก็มันไม่ได้มีอะไร surprise motherfucker เท่าไหร่นะครับ
ครับผมก็เปิดเรื่องมาก็เห็นโมโมะกลายเป็นมังกรที่แบบโอ้ วิ่งไปไหนนี่มีแต่คนทักว่าไคโดไคโดเท่านั้นเลยนะผม
ใช่ตัวโตมันก็จะพูดเราจะพูดแบบย่อๆนะครับ ย่อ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 นะครับ
ก็สำหรับในเรื่องตอนนี้นะผมเปิดเรื่องมาก็เจอกับโมโมะที่กลายเป็นมังกรที่เป็นตัวใหญ่นะผม
ครับ
ผมว่าเหมือนกับไคโดนะผมขนาดเหาะไปกับลูฟี่นะผมมีลูกน้องของไคโดทักว่าท่านไคโดอยู่เลยนะผมแต่ว่าบางมีบางคนที่สังเกตได้ว่ามันเป็นคนละสีกันนะ
ครับผม นี่โมโมเนี่ยมันตัวโตนะครับ เหมือนไคโดมากเลยนะครับ แต่มันกลัวความสูงนะโมโม
ก็โตแต่ตัวนะผม
เออตัวติดตัว
ตัวแต่โตครับผม
ตัวแต่โตโตแต่ตัว
ตัวแต่ตัวนะ
โอเคตัวโตแต่ตัวนะครับแต่ใจยังเป็นเด็กนะครับผม
ก็ ก็นิสัยก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับในตอนนี้
อ่ามันก็มันก็บินขึ้นไปนั่นแหละ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันกลัวความสูงนะครับ มันก็บินไปมั่วเลย
มันก็หลับหลับตาบินพาลูฟี่แบบหลับตาบินนะครับ
ในเกาะ เออหลับตา ใช่ชนไปมั่วเลยนะครับผมก็ทะลุไปอย่างเช่นพวกซันจิพวกอะไรนี่ที่เจอมันก็เหวอนะพวกคิด
ที่กำลังสู้อยู่แม้กระทั่งบิ๊กมัมก็ยังเหวอนะคิดว่าไคโดมา
อ่าพวกคิดพวกรออย่างเงี้ยเนี่ยที่ต่อสู้กับบิ๊กมัมอยู่อย่างเงี้ยก็ยังเหวอนะบิ๊กมัมก็ยังคิดว่าเป็นไคโดเลยนะครับผมแล้วมันก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าและฉากนั้นก็คือแบบมันขึ้นไปแล้วมันก็เห็นยามาโตะ
ยามาโตะกำลังซัดอยู่กับไคโดรู้สึกว่าพ่อเรื่องนี้ไคโดนี่แบบสอนลูกโหดมากเลยนะครับผม
นะครับ อืมนะครับผมแล้วมันก็ลูฟี่ก็ปีเข้าไปเลยครับกับโมโมะ ก็คือลูฟี่ก็เอ่อ เปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะครับแล้วก็
ไม่เกียร์สี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เกียร์สี่วะ
เกียร์สองดิ
เกียร์สองเหรอ
เออเกียร์สองเกียร์สองมันยังไม่ใช้เกียร์สี่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สองก็ซัดกับไคโดและจังหวะนั้นก็คือแบบยามาโตะก็
หวดไป
ซัดใส่เหมือนกัน
หวดไปรอบหนึ่งนะครับผม
นะครับก็ซัดใส่เหมือนกันเหมือนทั้งสองเนี่ยซัดใส่ไคโดพร้อมกัน
ในในจังหวะนั้นที่แบบโหตอนนั้นโมโมะนะผมแบบตอนนั้นกลัวความสูงอยู่พอไปถึงลูฟี่ทักปั๊บไคโดปุ๊บโมโมะลืมตาแล้วพุ่งใส่เลยนะผม
อืม
จังหวะนี้ทำให้เห็นถึงความกล้าของโมโมะนะผม
อืมแล้วไคโดก็ถือว่าเจ็บนะถือว่าแบบจังหวะนั้นก็หงายหงายหลังเลยนะ
ก็หงายหงายเหมือนกันนะ
เออแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความอึดเนาะก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พูดเออลูฟี่ว่ายังไม่ยังไม่ตายใช่ไหมนี่
ทักลูฟี่กับโมโมะว่ายังไม่ตายนะผมลูฟี่ก็
แต่มันไม่ อ่าแล้วมันก็ถามไงถามชื่อมังกรตัวนั้นน่ะมันไม่รู้จากโมโม
ตอนแรกมันไม่รู้ไงว่าเป็นใคร
แล้วโมโมก็บอกว่าข้าคือ
ใครนะ
โมโมมันบอกว่ามันบอกใครดูว่า
เอาก็ตอนแรกมันถามก่อนตอนแรกไคโดถามก่อน ว่ายังไม่ตายอีกแล้วเนี่ยลูฟี่มันก็บอกมันจะตายได้ไงเพราะมันคือชายที่เป็นราชาโจรสลัดเนี่ย
อ่า เออ เออ
แล้วตอนนี้แล้วต่อมาโมโมะก็ก่อนจะตัดจบโมโมะก็บอกว่าเพราะว่ามันคือคนที่จะเป็นโชกุนของอาณาจักรวาโนะนั่นเองนะผม
นั่นก็คือ
โมโมะ
โคสุกิ
โมโมสกิ
โมโมสกิ อะไรวะเออมันก็มันก็ตัดจบประมาณนี้แหล้วครับผม
ก็ตัดจบแบบหนังไทยฮะต้องให้
ส่วนประเด็นตอนต่อไปเนี่ย คุณคิดว่ามันจะออกไปแนวทางไหน คือมันมีประเด็นว่าเออเออมันขึ้นมาสามคนแล้วเนี่ย คือมันกลายเป็นการต่อสู้แบบ
เออ
combo ไหม combo สามคน
คอมโบอาจจะแบบมาเป็นแบบสามรุมหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ยามาโตะก็โดนไคโดหวดไปหลายรอบก็แบบ
หนักแล้วนะยามาโตะเนี่ย
หนักแล้วนะ ถือว่ารับ damage ไปเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ถือว่าบทก็เด่นกว่าซันจินะซันจินี่ไม่เคย
พูดถึงซันจิ เราไปอวยตั้งแต่คลิปที่แล้วเราก็วิจารณ์ซันจิไปนิดนึงนะ
ซันจินี่ไม่เคยอะไรกับไคโดเลยนะ
ยังไม่เด่นอยู่นะ ยังไม่เด่นอยู่นะสำหรับซันจิเอง
อ่าแต่นี่ยังกระท่อนกระแท่นอยู่เลยเออพอ
แต่ตอนต่อไปตอนหลังๆไปอาจจะโชว์โหด
เออพอแล้วกับซันจิอย่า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 เผามากอย่าเผามากเดี๋ยวแฟนซันจิไม่ไม่ประทับใจนะครับ
เราเราเรายังรอดูซันจินะครับแสดงผลงานอยู่ในภาควาโนะนะครับ
เอาละครับคิดว่าคุณคิดว่าสามคนเนี่ย มันจะต่อสู้กันไปจนจบไหมแบบแบบจนจบหรือแบบ ต่อ
แต่
ยังไง
ในความคิดส่วนตัวนะผมย้ำนะผมว่าความคิดส่วนตัวว่า
ครับ
ยามาโตะนี่อาจจะแบบถอนตัว ถอนตัวไปแบบพักพักก่อน เพราะว่าจากประโยคที่ลูฟี่ขึ้นมาแล้วลูฟี่ก็
อ๋อ
พูดประมาณว่าเนี่ยช่วยได้เยอะเลยอย่างเงี้ย
อ่าช่วยได้มากเลย
เหมือนกับลูฟี่กับมูมูที่มารับไม้ต่อจากยามาโตะนะผม
อืมแต่ผมคิดว่าบทยามาโตะเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นี้นะคิดว่า
อาจจะมีต่อก็ได้แต่ว่าอาจจะยังไปไม่ไปไม่สุดเพราะว่ายามาโตะก็โดนหวดมาตั้งแต่ตอนนี้กับตอนที่แล้วก็โดนมาเยอะอยู่
อืม
ออกมาโชว์บทเด่นสักตอนสองตอนก็ถือว่าให้แฟนๆได้ได้ มีกำลังใจนะครับผมสำหรับตัวละครยามาโตะตัวนี้
แต่ถือว่าก็เด่นกว่าแครอทแล้วก็ซันจิอยู่นะ
<laughs> ซันจิเลย
อืมแครอทเนี่ยหลังจากที่โดนเปรอสเปโล มันชื่ออะไรวะ
นะเป็นรถไปโล่
ตัวเปโรสเปโลเออตัวนั้นน่ะ
ลิ้นยาว
เออคือยังไม่เห็นเจอเลยแครอทนี่ก็คือแบบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็น กลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็น่าจะถดถอยลดน้อยลงทั้งที่ตัวผมก็เชียร์นะผมเชียร์แครอทนะ
เชียร์เหมือนกันนะเพราะแครอทเนาะน่ารักดี
เออเชียร์เชียร์กว่าอยู่แต่ แต่ยามาโตะก็โอเคแต่ มันมีข่าวบางสำนักเขาบอกว่า
ข่าวว่าสำนักอีกแล้วนะ
ข่าวบางสำนักว่ายามาโตะเนี่ยมันเป็นกระเทย
ฮะ
มันเป็นแบบ ออกไม่ใช่กระเทยไหมออกแบบยิ้วห้าวอารมณ์แบบทอมอย่างเงี้ย
เออผู้หญิงห้าวๆ
อืมทอมอย่างเงี้ย
นึกว่าเป็นกระเทยเราจะแบบบึ้มบั้มขนาดนั้น
อืม แต่แต่มันก็ออกมาแล้วว่าวีเวอร์การ์ดเนี่ยที่มันออกมาล่าสุดเนี่ย
ครับ
มันบอกว่ายามาโตะก็ผู้หญิงนั่นแหละแต่แค่นิสัยมันห้าวมันห้าวตีน
ก็ ตามสไตล์ครับผมนิสัยก็ได้พ่อครับได้ไคโดไปเยอะอยู่
อ่าผมว่ามันมันมันจะเริ่มมันแล้วนะก็คือแบบ
ลูฟี่กับโมโมนี่ก็น่าจะได้ซัดกับไคโดแล้ว
อ่าแต่ส่วนส่วนตัวคิดว่ายามาโตะบทไม่น่าจะหมดแต่ผมคิดว่าบทกับไคโดน่าจะ
ก็ จางลงไปแล้วนะ
น่าจะจางลงแล้วเพราะว่าลูฟี่มันกลับมาแล้วไง
ตัวเอกพระเอกมาแล้วมากับเอ่อโมโมนะผม
ต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นบทของโมโมเพราะว่าบทของโมโมตอนนี้คือแบบมันเป็นมังกรมันพาลูฟี่ขึ้นมาโอนิงาชิมะหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับจำไม่ได้เหมือนกัน
เออผมก็เออแต่ เออแต่ก่อนตอนนั้นนะผมคิดว่าแบบ มันบทมันยังมันยังบางอยู่นะสำหรับโมโมะ
ก็อาจจะได้แบบโชว์ power วันนี้เพราะว่า ตัวมันก็โตขึ้นแล้วมันก็น่าจะ
ใช่มันน่าจะมีพลัง
ที่มันโหดกว่านี้ที่มันนอกจากแปลงเป็นมังกรแล้วพาลูฟี่บินไปบินมา
ที่โหด อืม แต่ตอนล่าสุดไคโดก็แปลงเป็นมังกรเหมือนกันนะจะเป็นศึกกลางอากาศหรือเปล่างูอืม
อาจจะเป็น ศึกกลางอากาศ ระหว่างมังกรสองตัวเพราะตอนที่แล้วก็มังกรสองตัวที่ตอนนั้นมังกร
อืม แต่รู้สึกว่าไคโดถ้าแปลงเป็นมังกรเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นกระสอบทรายนะตลอดเลย
สองตัว ก็เอาออกมาเป่าแค่ลมเป่าให้ภูเขาให้หายแล้วก็บทก็ไม่มีเลยหลังจากนั้นมาก็เป็นร่างคนแล้วก็เป็นร่างไฮบริด
อ่านะครับ
ก็ถ้าคิดว่าจะมีสิทธิ์ไหมที่โมโมจะเป็นร่างไฮบริดเหมือนกัน
เอ่อคิดว่าน่าจะเป็นไม้ตายก้นหีบนะของโมโมะแต่ตอนนี้คิดว่ายังยังไม่แปลงแปลงยังไม่เป็นนะ
ก็อาจจะแบบเรียนรู้จากการดูไคโดหรือเปล่าเพราะหรือว่าเพราะว่าพลังของโมโมเองมันเป็นผลปีศาจเทียมนะ
อ่าอาจจะเป็น
อาจจะแปลงเป็นร่างไฮบริดไม่ได้เป็นร่างครึ่งคนครึ่งผลปีศาจไม่ได้
เออใช่
อาจจะได้แค่ร่างคนกับร่างผลปีศาจไปเลย
อ่าแต่มัน แต่มันก็เป็นผลปีศาจเทียมของเวก้าพังนะ
ก็อาจจะเป็นผลที่มีความพิเศษนิดนึง
อ่า มันก็โอเคนะเวก้าพังคือว่า
นักวิทยาศาสตร์ที่อัจฉริยะที่สุดนะ
เออวีรกรรมมันก็โอเคนะผลปีศาจเทียมของเวก้าพังเนี่ยมันไม่เหมือนของผลปีศาจเทียมของไอ้นั้นนะ
ซีซ่า ไม่เหมือนของซีซ่า
ซีซ่า
ที่แปลงมันบางจุดบางตัวก็แปลงร่างแค่พุง <laughs> ตัวอะไรก็
อ่าก็ประมาณนี้เนาะ คือตอนนี้ไม่มีอะไรรอดูตอนหน้าแต่ตอนหน้ารู้สึกว่าสัปดาห์หน้าจะงดนะครับ
ถ้าสัปดาห์หน้างดก็ คลิปก็งดเหมือนกันหรือเปล่า
ฮะ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันครับผมยังไม่แน่ใจนะ
ยังไม่แน่ใจอาจจะมารีวิวบังงะหรือว่าการ์ตูนเรื่องอื่นอีกก็เป็นได้ครับผม
ใช่ อาจจะมารีวิวเอ่อการ์ตูนเรื่องที่ดังๆนะครับ
ดังๆนะครับ
ได้ข่าวว่าดาบพิฆาตอสูรกำลังจะมาเลย
ซีซั่นสองนะครับ
เออโอเค
เป็นอนิเมะนะครับ
เอออาจจะมารีวิวนะครับผมเอ่อก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ครับ
นะครับ
นะครับ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน
See you again
อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับ
ไม่ใช่นะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
<laughs> ไปครับผม